มาค่ะ เราอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะที่ได้ดูวิดีโอนี้ได้ดูไลฟ์นี้นะคะแล้วก็ใครที่เป็น FC พี่ จงนะคะฟังทางนี้โลกใบนี้แม่งเปลี่ยนไปแล้วนั่นหมายความว่าเราต้องทำอาชีพออนไลน์กันทุกคนนะคะเหตุผลเพราะต่อไปในอนาคตนะคะคนจะไม่เดินไปช้อปปิ้งเองแล้วทุกคนจะสไลด์จากมือถือว่าฉันอยากจะซื้ออะไรฉันอยากจะกินอะไรถูกไหมนั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณมองมุมกลับถ้าเกิดคุณกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งโคตรอร่อยนะคะหรือส้มตำแม่งโคตรเจ๋งหรือเสื้อผ้าแม่งโคตรสวยนะคะอยากจะบอกเพื่อนว่าให้มาช็อปสิ่งที่คุณได้คือความสะใจหรือความดีใจที่ได้บอกเพื่อนว่าเฮ้ยไปกินร้านนี้สิไปซื้อของร้านนี้สิแต่คุณไม่ได้ค่าแนะนำแต่วันนี้ออนไลน์แบบใหม่เฮ้ยเราแนะนำคนเข้าไปซื้อเข้าไปช็อปนะคะคุณได้ค่าแนะนำแต่ค่าแนะนำก็มี rate ให้คุณอีกว่าอยากได้ 5% 10% 20% 22% 23% เอาที่ใจเราเบิกบานว่าเราอยากได้เท่าไหร่ถามว่าวันนี้เพื่อนคุณไปซื้อสินค้าเขาได้สินค้าแต่คุณได้เงินถูกไหม บริษัทจัดทำให้คุณหมดเลยนั่นหมายความว่าคุณลงทุนอะไรลงทุนแค่คุณบอกเขาแค่นี้เองค่ะครั้งเดียวคือจบเลยว่าเฮ้ยฉันทำงานออนไลน์อยู่นะลิงก์นี้เป็นลิงก์ของฉันนะคะถ้าอยากจะซื้ออะไรเข้าไปซื้อได้เลยคุณก็ให้เขานะคะเข้าไปกรอกสมัครเป็นสมาชิกนะคะสินค้ามีโหเยอะมากนะคะเยอะมากบอกได้เลยเยอะมากแล้วในอนาคตจะเยอะกว่านี้นั่นหมายความว่าคุณสามารถ ทำธุรกิจโดยที่คุณไม่รู้ตัวถูกไหมสมมติคุณให้เพื่อนคุณ A ไปหนึ่งคนคุณ A ก็อยากจะบอกต่อเพราะว่าพอกินพอใช้แล้วมันดีถูกไหมแต่บังเอิญคุณ A ไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยอันนี้เป็นธุรกิจรู้แต่ว่าเฮ้ยมันดีมึงไปซื้อสิถูกไหม พอเข้าไปสมัครซื้อเรียบร้อยนะคะกินใช้เขาบอกต่ออีกนั่นหมายความว่าคุณจะได้ 1 2 3 4 5 มาเป็นขบวนโดยคุณไม่รู้ตัวถูกไหมฮะแล้วก็คุณ A ไปบอกคุณ C คุณ Z คุณกอไก่คุณนอคู่พวกนี้คุณไม่รู้จักคุณรู้จักคุณ A คนเดียว เห็นไหมนั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณตั้งใจว่าเฮ้ยฉันเอาสิ่งดีๆมาให้เพื่อนคุณคุณจะไม่ได้คิดอะไรเลยถ้าวันนี้ใครที่ฟังพี่แล้วมีความรู้สึกว่ามันง่ายขนาดนี้เลยเหรอใช่มันง่ายขนาดนี้แล้วคุณจะรออะไรคะเพราะยุค 5G แม่งมาแรงปีหน้าจะแรงยิ่งกว่านี้แล้วคุณจะเป็นคนที่ไปซื้ออย่างเดียวเหรอคะคุณไม่อยากได้ค่าแนะนำเหรอคะ5% ก็ตังถูกไหมเพื่อนะคะเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวเพื่อพ่อแม่เพื่อสามีเพื่อลูกนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะทำวันนี้มันมีโอกาสที่คุณสามารถทำได้อย่าเพิ่งปฏิเสธว่าเฮ้ยฉันไม่อยากทำฉันไม่อยากง้อคนคุณไม่ต้องง้อคนเลยค่ะคุณแค่บอกไปช็อปเอานะคะอยากซื้ออะไรก็ไปซื้อไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อนะคะแค่นั้นนะคะให้เขากรอกเป็นสมาชิกจบเลยนะคะจบเลยเขาเป็นลูกคุณตลอดชีวิตนะคะแล้วก็นะคะอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่า โครงสร้างของคุณมันโคตร work คุณ เป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานคุณด้วยโดยที่คุณไม่รู้ตัวตายไป ค่าแนะนำก็ยังอยู่เฮ้ยมันเจ๋งตรงนี้แหละตรงที่ชีวิตเรานะคะยังไงก็ตาย ยังไงก็ต้องตายทุกคนแม้แต่รวมทั้งตัวเองถูกไหมแต่วันนี้เราภูมิใจที่ว่าเราทิ้งมรดกตกทอดไว้ให้ลูกหลานคุณอย่างที่คุณไม่ได้คิดเลยว่าเฮ้ยมันจะมหาศาลขนาดนี้เขาถึงได้เรียกระบบนี้ว่ารวยงงๆในดงเงินนะคะคุณอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่พี่พูดนะคะคุณคลิกเข้าไปใต้วิดีโอนี้แล้วไปสมัครเป็นสมาชิกก่อนแล้วก็ไปเปิดดูทุกแผ่นทุกหน้าของนะคะบริษัทเลยว่าเฮ้ยเขาให้เงินอะไรเขาจ่ายเงินแบบไหนสินค้ามันมีอะไรบ้างนะคะแล้วคุณค่อยตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิกนะคะ การที่สมัครเป็นสมาชิกคุณได้สินค้านะแล้วก็คุณสามารถเอาไปขายแล้วคืนทุนหลังจากนั้นท่องไว้ในหัวเลยว่าโคตรกำไรกำไรและกำไรแค่นั้นเองนะคะไม่มีคำว่าขาดทุนเลยในชีวิตนี้กับระบบ TSW รวยงงอย่าเพิ่งเชื่อลองดูลองไปศึกษาก่อนเนาะโอเคเนาะไปแล้วค่ะ ตักบาตรนะคะอย่าลืมทานอย่าลืมตักบาตรอย่าลืมทำบุญนะไปแล้วค่ะ